นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เชิญตัวแทนจาก สิบเจ็ด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ อย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการ กรมสัมพสานมิตสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ และกรมการปกครอง เข้าหารือแนวทางการแก้ไขป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า หลังจากการประชุมค่ะนางสาวจิราพรก็เปิดเผยว่าในการหารือจะแบ่งการดำเนินการใน สาม ส่วน ส่วนแรกเป็นระยะเร่งด่วนเฉพาะหน้า จะมีการปูพรมปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า เน้นควบคุมการลักลอบนำเข้าตามด่านศุลกากรและตามแนวชายแดน ซึ่งกรมศุลกากรเป็นหน่วยงานหลักที่จะดูแล โดยผู้กระทำผิดนอกจากจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว จะมีการขยายผลไปยึดอายัดทรัพย์ด้วย ขณะเดียวกันจะมีการปูพรมจับกลุ่มร้านจำหน่าย ทั้งร้านที่มีที่ตั้ง ส่วนที่เป็นตำรวจก็จะร่วมกับสคบและก็กระทรวงมหาดไทย พร้อมเปิดให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแส ส่วนร้านค้าออนไลน์ จะขอความร่วมมือจากแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เข้มงวดกวดขันปิดกั้นการจำหน่ายค่ะ
มีการพบว่ามีการลักลอบนำเข้าเนี่ยจะไม่มีการระงับคดีเด็ดขาด เราจะส่งไปที่ ตำรวจสอบสวนกลางเพื่อดำเนินคดี แล้วก็จะส่งไปที่ปปงเพื่อให้มีการตรวจยึดทรัพย์หรือว่าอายัดทรัพย์ต่อไปนะคะ ซึ่งจะช่วยในการป้องปรามไม่ให้ ทางผู้นำเข้าเนี่ยค่ะมีการลักลอบนำเข้าเข้ามา ก็จะเป็นการปิดตรงชายแดนปิด border นะคะให้ไม่มีการทะลักเข้ามาของตัวบุหรี่ไฟฟ้าและในขณะเดียวกัน ในเรื่องของร้านค้านะคะผู้จำหน่ายที่อยู่ในประเทศเมื่อสินค้าเนี่ยบางทีมันตอนนี้มันทะลักเข้ามาใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการปราบปรามอย่างเข้มข้นจะมีการปูพรมนะคะเพื่อที่จะ ได้กวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้านะคะที่เป็นร้านค้าทั้งที่เป็น physical ก็คือเป็นร้านค้าที่มีที่ตั้งแล้วก็ร้านค้าในทางออนไลน์ ซึ่งก็จะเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของตำรวจเองนะคะในส่วนของสคบนะคะในส่วนของมหาดไทยนะคะที่จะร่วมกันทำงานในประเด็นนี้นะ